เจ้า
เฮ็ดบุญไหม
จื้อแล้วบ่ได้ผู้มา
เฮ็ดบุญในหลังจากที่เฮาแบบ
เจ้าแน่ไม่ได้เลย
เสียพ่อไป
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไม่เหลืองอืม
มื้อนี้เฮามาใส่บาตร
ไม่เหลืองสิบพัน
ใส่บาตรหยาดน้ำในมื้อวันศีลใหญ่
ปัญญาหาย
แม่นวันพระวันพระหรือว่าวันศีลดับ
ฮะ ปวดสิบก็แม่เค ร้อยก็ได้
หาบ่ล้าง
ไม่เหลืองก็สิบว่าจดพัฒนาผู้สองคนหมอนี่
หายังบ่ทันได้ล้าง มาวัดเด้นี่
มากับลูกชาย
เออแม่กายเศร้า แล้วก็นั่งลอย
บรรยากาศภายในวัดพี่น้อง
เศร้า เออ เออเขา โอ้เขาไม่ใช่แก้ว แก้ววัฒา
มาใส่บาตรหยาดน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นี่สิบ ร้อยก็ได้ร้อยก็เศร้า
แปลง
เออขามาขามาโอ้ย
ไปเฮ็ดบุญ
น้องแดงเขาขามา ร้อยก็ได้เจ้าพันแรงชงน้องสาว แรงจ๋า
มากำลังเกม
อ่าแล้วก็ขันตา ขันขันตาอีกเศร้า
แล้วก็มาน้องธิดาก็มา
แรงทรงเศร้า ลอย แรงจ๋าเศร้าพัน อ่าเมตาห้อง
พอน้องเกมไป
อีทองนั่งทอดเศร้า เมตาเจียนสิบ เมตาเมตาเจียนสิบจะได้มาให้เศร้า โอ้เมตาห้องสิบเมตาเจียนสิบ อันเมตาตูดสิบ ร้อยขน่อยขอบมกขอบใจได้ไหมเด้อ อยู่ดีมีแห้งสั่นแล้วเคยสอยกันได้นอกขามา ขามาขามา ซอยกันแม่ไผ่เลย ซื้อจะไร กี่ไร กี่หนิง โอ้ลูกพวกขันแม่ตายอีกเหมือนเก่า เออมันรู้จื้อได้ลูกหลานเอ้ยพ่อเฒ่าเห็นพ่อเฒ่าเอิญเนี่ยเด้อ บนคำสู้
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดพี่น้อง
สั่งไล่ไข่มี บือบือฝนตก
ก็สิมีขายเครื่องขายของขายแนวอยู่แนวกินเนาะ
อ่าก็เตรียมไว้ผู้ใดบ่ทันแล้วหน้า อ่าต้องต้องไล่ล่ำเพิ่นบ่ปลาหรอกเทวรา
อยู่ในวัด
อ่าบ่ปลาให้คนตายหรอก แต่แม่พ่อเฒ่า เอาไปซิปสองใบบ่ เงินใบยังโอ้ยเศร้า
ลูก
โอธรรมสากโรยปทันตา ธรรมสากโรยปทันตาสาธุภกาขอเชิญเจ้าเทวราทั้งหลายที่สถิตอยู่ในสวรรค์สันฟ้า ขาบทั้งภูมิเทวราเจ้าทั้งหลายที่ยายังอยู่ถึงยอ ข้าวขาดและอากาศก็ร้อนก็ดี ในไฮนาหัวสวนวัดวาที่นี่ก็ดี และก่อนเสินยักขาคันตปรานาติโยนังและตังโวโกเกหาเปียงอแมมที่นี่ก็ดี ขอจงมาฟังธรรมเทศนาเรา
เตสยมังคารานิคาตวานาคาทามุตรังอิวะอาภินิยาจินจายทุทาวจนังสนกายมาเสสันเต
พาน้องเกมเพิ่นไปใส่บาตรก่อน ไป น้องเกม เกมเอ้ย หิวข้าวเพิ่นตื่นมาแล้วก็
มาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิสัจจังวิหายมติสาจักวาตะเกตุงวาทา
เอาเพิ่นมาเลย เพิ่นสีนมให้เพราะว่า เพิ่นนอนอยู่คือแต่เช้าเพิ่นนอนอยู่เรือน
วิตามนังอติอาทโพตังปัญญาปฏิปัสสริโตสิตวามุนินโทตันเตสสาม
นี่แหละเอโล มืดละ
สยมังคารานินันทปนันทาภุสคังวิโพธังมหิติงปุนเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติงภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทว
เกมก็กินไข่ พอดีสิบ่ใส่เป็นหน่วยเพิ่นกินแต่ไข่ขาวพี่น้องเพิ่นบ่กินไข่แดง
สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติง
จึงว่าน้อยๆจ่อยๆแบบนี้ วิตามินให้น้องกินเบิดเพิ่นกินแต่ไข่ขาว
ภาวันตุเต
เพิ่นให้เพิ่นไปใส่เพิ่นหลาย
ฮัลโหล เอาใส่ไป บ่ใส่แมสจักคนเนาะเออบ่อยากอะโควิดเนาะ อยากบ่มีเงินจ่ายหลายก่อน
เอาก็เด้อ เอาก็เสื้อเด้อทำไรว่ามีเบียกหยัง แนวโห มีเบียกหยังเขามาเว้าเด้อกับพี่กับน้อง เออเอาก็เสื้อเด้อขน่อยเด้อ
กรรมการให้มาเว้าได้ผู้ออกนายบ้านให้
หิวข้าวเดะนี่ ตื่นมาบ่ได้
บ่กินนม
บ้านน้ำแนว
กินนม
ออกคำไพ่นายบ้าน
ปกติตื่นมาเพิ่นสิซาวหานมก่อนนะพี่น้องบัดนี้เพิ่นตื่นมาแล้วก็มานำเลย
มียังบ่สิเว้าสู่ไม่ออกในต้นฟัง เออ
เอ้า
คันบ่มีแล้วครูบาสิเว้าให้
สิออก
กินหลายมันค่อยเป็นหน่วย
ฟัง
นี่ก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิได้เดินทางกลับก่อนนะเนาะ
ผู้เว้านี่ก็บ่จักแหละจักผู้ใดสิไปก็บ่จักเด้อ
หรือว่าทันได้หยาดน้ำซ้ำ
เนาะอันต่อมาก็คือขึ้นกุฏิ
ลูกชายสอ ไอ้เกมเพิ่นครับเพิ่นตื่นมาเพิ่นบ่ทันได้กินนมพี่น้องนี่ก็เป็นหวัดอีกเด้อนี่
ถ้ายังผู้เพิ่นนั่งบ่ทันออกหุงหม้อ
อ้ายหมกหมก
หรือว่าครูบาก็โทษภาษาแหละแต่ว่าบ่ทันออกหุงหม้อก็เดินไปก่อนก็เดินไปจนกว่าสิเข้าพรรษาเพิ่นก็จึงขึ้น
หมกเต็ม พอเช็ดให้ สิเดินทางกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าของบ่อยู่สิไปขึ้นกุฏิจังได๋
ดูก็บ่สบายแล้วบัดนี้
ตามเพิ่นกันเพิ่นว่าออกใหม่สามคำก็ยังอีกสอง
เป็นหวัดเป็นไอ
หยาดน้ำก่อน
มื้อหนึ่ง สมมุติว่าฟังบ่เขาบ่ให้ออกแน่
เฮาบ่ทันได้หยาดน้ำนำเพิ่นเดี๋ยวเฮาหยาดก่อนก็ได้พี่น้อง
ประกาศแล้วว่ายังอยู่แต่ว่ามันบ่เขาบ่ให้ออกก็ต้องจำเป็นต้องเชื่อฟังบ่ได้
เดินทางกลับก่อนเนาะบัดนี้
มอละ
มื้อนี้ก็มาทำบุญในมื้อวันพระใหญ่พี่น้อง
พอเมื่อแล้วยังปูอย่างเมื่อยังปูอย่างเมื่อ
เพื่อความสบายใจเนาะ
เออเขาก็
เพื่อความสบายใจปัดเป่าสิ่งที่บ่ดี
บ่อยากเมื่อ คือเขาบอกว่าอาจารย์เอาต้มเค็มก่อน
สิ่งที่ชั่วออกไป เบิ่งแม่เบิ่งแม่เฮ็ด
แม่ที่จริงแล้วนะ
เบิ่งแม่หยาดน้ำ
ประชุมกันไปอะไรอาจารย์อธิปไตยก็บอกว่าหลังจากแล้วพระป่าแล้วขึ้นขึ้นอยู่
เอาข้าวนี่ติ เอาข้าวติดไว้จัก ห้าอัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ว่า เดินแปดบุรีเดินเก่าบุรี
นี่ <laughs> ผู้นี้แหละสิมากินก่อน
แต่ตอนบ่แล้วพัดไปตั้งครูบาอยู่แหละ
เบิ่ง
แล้วบ่แล้วก็อยู่เพิ่นว่า
หยาดแดดจังกินเชะ
บาดเพิ่นสุดท้ายอาตมาเฮ็ดสำเร็จมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วมันพัดว่าห้ามือห้ายาม
ติดแอร์ให้สองมื้อเป็นหวัดจ่อย
ตอนว่าบ่แล้วมาแล้วบ่แล้วก็อยู่
<laughs> บ่ได้เปิดแรงนะพี่น้อง เปิดค่อยๆสิแม่นแบบว่า
ไปตั้งอาตมาบ่ได้บ่มาหรอกมาเรื่องเฮ็ดจังไดเนาะ
เพิ่นปรับสภาพยังบ่ทันได้เนาะเพราะว่า มันก็เย็นโลดหั้นนะพี่น้อง
ไปมาเนาะ
จากร้อนๆอยู่ดีๆมานอนห้องแอร์มันก็เย็นเนาะ
บัดอาตมาเฮ็ดแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เย็นแล้วก็สิเกิดอาการเป็นหวัด จะว่าเป็นหวัดนี่เนาะ
แล้วเกือบท้าว่าเนี่ยมันพัดไว้ขึ้นมันพัดว่า
เจ้าบ่อยากพร้อมบ่
หยาดนั่นแหละ
เดือนแปดบ่ดีอาจารย์ตอนมันบ่แล้วเนี่ยคือบ่ว่าบ่ดี
เปลี่ยนกันหยาดก็ได้ เจ้าหยาดก่อน เราก็สิหยาดน้ำก่อนเนาะพี่น้อง อุทิศ
เราได้เข้าอยู่เป็นสั่งทางมือออกมันท่าเลย
บุญส่วนกุศล ให้กับ
แล้วบ่แล้วก็อยู่ว่าเมื่อก็ยังอยู่ว่า
เจ้ากรรมนายเวร
เออ
ความบ่ดีความชั่วต่างๆก็หมดหายไปเนาะพี่น้อง
บ่ได้ ผู้บอกเห็นหมดเอาไปเอามาก็เจ็บก่อนสั่ง
ก็สิเดินทางกลับ
เจ็บก่อนอาตมาก็ครูบาอาจารย์
เอาคือหยาดหยาดใส่ข้าวเลย
ว่า เห็นจะได้หนอ ก็เลยถามว่าคือไปอยู่ที่ใหม่บ่เออไป
หยาดใส่ดุมก็ได้เออได้แล้ว หยาดใส่ข้าวมันสิเปื่อยพอได้ให้หมากินนะ
ครูบาไปนอนคืนนึงขึ้นสมานะบ่เขาบอกให้ไปนอนนอนต่อ
<laughs> เหี้ยละ
เออคือสิดีใจแหละเนาะ
อีอุ่ม อีอุ่ม
บอกว่าที่เบานั่นนั่นเพิ่นว่า
เพิ่นก็
บ่ลอยอยากขึ้นอยู่แล้วตอนเห็นบ่แล้วนะแต่ว่าอยากขึ้นอยู่แล้วอยากตายก่อน
วัดตัวนี้ก็แม่นบ่กี้มาถ่ายเพิ่นเอากฐินลงเนาะพี่น้องแต่ละปี
อ่า
กฐินทอด กฐินทอดผ้าป่ามาสร้างสาวัดแห่งนี้
อาตมาก็เลยเฮ็ดไว้นะอาตมาก็เลยผู้ไปนอนบ่มีไม้นอน
วัดอยู่ในชุมชนหมู่บ้านของบ่กี้เด้อพี่น้องวัดตัวนี้เนาะ
ต้องพัก จักหน่อยได้เพิ่นว่ามาซ่อนเฮาต้องพังกับพ่อแม่อีกได้เนาะ
ใกล้ๆกัน
อยากให้โทรศัพท์ให้โทรพ่อแม่ก็ต้องบอกให้พ่อแม่ให้เป็นเด้อ
ชึบ มาฮอดมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง
ไม่ได้กินข้าว ข้าวกับหยังนี่
ข้าวกับปลา ปลาเค็มปลาเค็ม
ปลาเค็มอีก
ต้มเค็มปลา
ว่านี่ก็ต้มเค็มหมูมื้อนี้ก็ต้มเค็มปลาพี่น้อง
บ่เอาใส่สองตอน ต้มเค็มให้เด็กหน่อยกิน
ว่าดีกินข้าวให้วะนี่แม่
ให้ อยากกินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่ตักมาบ่ทันก็ให้ ปวดได้มาดี
เพิ่นเก่งหลายเก่งกว่าอ้ายเพิ่นเอาแล้วอ่ะ
ขี้ดื้อเฮ้ย
มันบ่ฮู้ดิ เขาเอาเงินมาให้ซื้อตา ลุ่มตาว่าสิ
ลุงตา
ตาผู้ใด
ตัวใดเนาะบัดนี้
มันจุกตาบ่
เท่าไหร่
ตุ๊กตาแหละ
นี่นี่เป็นหมัดหนึ่ง
โอ้คือตุ๊กตา
<laughs>
ลุงตากัง
ที่ใส่หัวเจ้าบ่ฟังคือว่าลุ่มตาลุ่มตาว่า
อ่ะพี่น้อง
ไปตา
ลาไปก่อนเด้อบัด
คือหยอกกัน
ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้เราก็มา เข้าวัด ใส่บาตรหยาดน้ำพี่น้อง อ่าลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี